มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาจารย์พวงทองเผย ใครจะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไม่ต่างกัน เพราะว่าเพื่อไทยไม่กล้าแตะต้องกฎหมายนี้ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พวงทอง ภวัครพันธ์ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าไม่ว่ารัฐบาลเศรษฐาจะเอาพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์หรือว่าสุทินคลังแสงมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไม่มีความแตกต่าง โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พวงทองโพสต์ข้อความระบุว่าตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมจะเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์คนของประยุทธ์หรือว่าคุณสุทินคลังแสงก็ไม่มีความแตกต่างที่สำคัญใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยจะไม่แตะต้องอำนาจใดๆของกองทัพอย่างเด็ดขาดจะไม่ยุ่งกับกฎหมายเหล่านี้พรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่ให้กองทัพผูกขาดอำนาจในกิจการทหารทั้งหมดสภากลาโหมไม่แตะพรบความมั่นคงภายในหรืออำนาจของกอรมนไม่แตะกฎอัยการศึกหรือว่าเครื่องมือทำรัฐประหาร ถ้าเป็นคุณสุทินก็แค่ไปนั่งเป็นตอไม้ในที่ประชุมทหารจะสั่งโยกย้ายแต่งตั้งนายพลสักคนด้วยตัวเองยังทำไม่ได้เลยมันจึงเป็นกระทรวงที่ไม่มีพรรคร่วมรัฐบาลอยากจะได้นี่สินะประชาธิปไตยที่คุณปกป้องชื่นชม แฮชแท็ก เพื่อไทยการละครขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ